สามเคล็ดลับที่จะนำมาบอกวันนี้คือ คนอยากจะใส่ปุ๋ยมากๆสองเท่าสามเท่า เพื่อที่จะไปกรีดยางเอาผลผลิตน้ำยางออกมามาก อยากจะใช้สารเคมีเร่งน้ำยาง อยากจะใช้ระบบกรีดถี่ จะกรีดให้ได้เยอะๆเลย โดยที่ไม่ทำให้ต้นยางขาดธาตุอาหาร ใส่ปุ๋ยปริมาณเยอะๆจะได้หรือเปล่า ครูพิศมัยมีคำตอบนะคะว่า การที่เราไปกรีดยางถี่แล้วก็ใช้สารเคมีความเข้มข้นมาก แล้วก็ใช้บ่อย เพื่อจะให้ผลผลิตน้ำยางออกมามาก ไปใช้ปุ๋ยเพื่อที่จะเร่งให้ต้นยางสร้างผลผลิตออกมาเยอะๆ จะทำได้หรือเปล่า ครูพิศมัยมีสามความลับที่จะนำมาบอกค่ะ อันแรกก็คือจะต้องดูว่าความสมบูรณ์ของต้นยาง การเจริญเติบโตของต้นยาง และก็การให้ผลผลิตกับต้นยางเป็นอย่างไร การที่เราไปใส่ปุ๋ยสองเท่าสามเท่า เพื่อจะเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับต้นยาง สามารถจะเพิ่มผลผลิตได้หรือเปล่า มีงานวิจัยศึกษาเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ย เพิ่มปริมาณปุ๋ยให้สูงขึ้น โดยหลักการว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยให้เพิ่มขึ้น แล้วเรากรีดยางเพื่อเพื่อให้ได้ผลผลิตน้ำยางมากๆ จะมีผลกระทบกับต้นยางหรือเปล่า พบว่าการใส่ปุ๋ยตามคำแนะนำจำนวนหนึ่งกระสอบต่อไร่ ใส่ปุ๋ยสูตร สามสิบห้า สิบแปด เป็นปริมาณที่เพียงพอทำให้ต้นยางสร้างผลผลิตน้ำยางได้ดีค่ะ และการเพิ่มสองกระสอบหรือสามกระสอบต่อไร่ไม่ได้เพิ่มผลผลิตให้สูงขึ้นนะคะ เพราะว่าการใส่ปุ๋ยปริมาณเยอะเกินไป นอกจากจะเป็นพิษกับดินแล้วก็คือดินแข็งเป็นการเพิ่มเกลือให้กับดิน โดยเฉพาะจุลินทรีย์ที่เกี่ยวข้องกับย่อยธาตุอาหารพวกนี้ทำให้เขาตายได้ และนอกจากนั้นก็ยังเป็นพิษกับต้นยาง ทำให้ต้นยางแสดงอาการไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกที่ใบ ใบหรือขอบใบไหม้หรือใบเป็นจุดๆเหลืองซีดไปหมด หรือไม่ก็ยอดยางอ่อนๆเนี่ยไหม้ได้ค่ะ นี่แหละค่ะเป็นปริมาณปุ๋ยที่ใส่มากเกินไป ก็ไม่ได้ช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้สูงขึ้นได้ค่ะ ความลับที่สองคือจะต้องดูที่พันธุ์ยาง พันธุ์ยางค่ะเขามีการตอบสนองต่อการใส่ปุ๋ยต่างกัน พันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูง ส่วนใหญ่จะตอบสนองต่อการใส่ปุ๋ยมาก โดยที่พันสองห้าหนึ่ง พัน บี พี เอ็ม ยี่สิบสี่ พันสามเก้าศูนย์สี่ สี่ศูนย์แปด พี บี สองสามห้า ถ้าเราใส่ปุ๋ยให้เขาเพียงพอเขาก็จะให้ผลผลิตน้ำยางที่มาก แต่อย่างนั้นนะคะว่าให้มากเกินไปก็รับไม่ไหวค่ะ และก็ถ้าเป็นพันหกศูนย์ศูนย์นะคะ เขาก็จะรับปริมาณความต้องการปุ๋ยก็จะมีปริมาณจำกัด เขาจะไม่ได้เพิ่มมากขึ้น ไม่ใช่ว่าการใส่ปุ๋ยเยอะ และจะทำให้ยางพันธุ์ต่างๆเหล่านี้ให้ผลผลิตสูงค่ะ เพราะฉะนั้นกลับมาดูที่พันธุ์ยางนะคะ อันที่สามก็คือสรีรวิทยาของยางค่ะ เราไปใช้สารเคมีเร่งน้ำยาง ความเข้มข้นสูง ใส่ปกติเราให้แค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บางคนไปเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ บางคนไปใช้สารเร่งของสับปะรดมาใช้ อันนั้นอันตรายค่ะ ความเข้มข้นมากเกินไป และอันที่สองก็คือใช้ถี่เกินไป คำแนะนำให้ใช้แค่ สี่ ครั้งต่อปี ต้องห่างกัน สอง เดือนครั้งหนึ่ง อันนี้ค่ะจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการ ใช้ยาเร่งได้ เพราะว่ายาเร่งทาครั้งหนึ่งเขาจะอยู่ได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าวันค่ะ การที่เราไปใช้ถี่เกินไปทำให้ต้นยางไม่ได้พัก ก็จะทำให้เกิดอาการตายนึ่งได้ รวมทั้งการใช้ยาเร่งและไปกรีดถี่ อันนั้นยิ่งหนักเลยค่ะ เพราะว่าการกรีดถี่ก็เป็นการกระตุ้น พลังงานของต้นยาง และการใช้ยาเร่งก็กระตุ้นอีก กระตุ้นกับกระตุ้น เจอกันก็ทำให้ต้นยางเราโทรมและเกิดอาการตายนึ่งได้นะคะ ต้องทำให้พอเหมาะพอเจาะ รู้ว่าต้นยางต้องการใช้เวลาในการสร้างน้ำยางอย่างน้อย สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นั่นคือระบบกรีดที่ใช้ควรจะใช้กรีดวันเว้นวัน ก็จะสามารถที่จะเพิ่มผลผลิต ยางเราได้สูงได้ค่ะ ใส่ปุ๋ยโอเวอร์โดสค่ะ ก็คือใส่ปุ๋ยมากเกินไป เกินความจำเป็นของเขา คิดถึงว่าเราไปกินโต๊ะจีน โต๊ะให้นั่งสิบคน แต่เรามีเราแค่สองคน เราไม่สามารถที่จะกินได้หมดหรอกค่ะ เพราะปริมาณเขาเยอะมาก ต้นยางก็เหมือนกันค่ะ ทำให้การใส่ปุ๋ยมากๆเนี่ย นอกจากจะโดนชะล้างแล้วยังระเหยออกไปอีก สูญเสียไปโดยใช้เหตุสิ้นเปลืองเงินทองค่ะ และทีนี้การใส่ปุ๋ยที่เหมาะสมก็คือการวิเคราะห์ดินค่ะ เก็บตัวอย่างดินมาวิเคราะห์ เก็บตัวอย่างใบยางมาวิเคราะห์ เราจะได้รู้ว่าในดินเขามีปริมาณธาตุอาหารขนาดไหน และในต้นยางเขาขาดธาตุอาหารขนาด ไหนด้วย อันนี้ก็จะสามารถใส่ปุ๋ยได้ให้เหมาะสมทั้งดินและก็ต้นยางด้วยค่ะ ถ้าใครเห็นว่าความรู้ได้ดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดไว้ในรายการโปรด เพื่อกลับมาดูง่ายๆนะคะ และถ้าใครอยากรู้ลึกรู้จริง สามารถมาเรียนรู้กับครูพิศมัยได้ค่ะ ครูพิศมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยางเพื่อให้ผลผลิตเพิ่มรายได้เพิ่ม เป็นคอร์สที่ครูพิศมัยตั้งใจมากค่ะ อยากจะนำมาความรู้ทั้งจากการทำงานและ จากการทำสวนยางเอง อันนี้มาช่วยเพื่อนๆค่ะ เพื่อให้เพื่อนๆกล้ากระโดดจับเงินล้านค่ะ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ ไปกดลิงก์หรือกดที่ข้อความบอกว่าสนใจ และเรามาเรียนรู้ด้วยกันค่ะ ครูพิศมัยจะให้ราคาพิเศษสำหรับ สิบ คนแรกนะคะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง อย่าไปลองผิดลองถูกเลยค่ะ